ค่ะตอนนี้ดิฉันคุณนพดลและก็น้องดีมจะพามาชมห้องประวัติศาสตร์นะคะคือห้องที่คุณห้างทองเสียชีวิตค่ะจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวต้องให้คุณนพดลเล่าให้ฟังค่ะ
ครับเชิญเลยครับ
ค่ะ
จริงๆห้องนี้ก็เป็น ห้องนอนของผมเองที่อยู่ชั้น4เนี่ยแหละฮะ ก็เป็นห้องที่บังเอิญพี่ห้างทองมาเสียชีวิตในห้องนี้นะครับ
อืม อืม
แต่ก่อนหน้าที่พี่ห้างทองจะเสียชีวิตเวลาพี่ห้างทองจัดเลี้ยง
ทำไมรู้สึกเหมือนขนลุกไงไม่รู้ เย็น
นักการเมืองต่างๆก็มักจะ เชิญชวน นักการเมืองมาดูห้องนี้กันด้วยนะฮะเพราะว่าบังเอิญเนี่ยผมเก็บสะสมกีตาร์ไว้
อืม
เป็น
เป็นคอลเลกชันเลยโห
ฮะครับ
ค่ะ
แล้วก็แต่ละตัวที่เก็บไว้ก็เป็นค่อนข้างจะเป็นตัวสำคัญสำคัญทีเดียวฮะ
เดี๋ยวต้องมาคุยเรื่องกีตาร์กันตอนท้ายแต่ว่าตอนนี้เก้าอี้ตรงคุณห้างทองเสียชีวิตจุดไหนนะคะ
<laughs> ครับ ครับ นี่แหละครับตรงนี้แหละฮะตรงนี้เลย
แต่คงไม่ใช่เก้าอี้ตัวนี้
เป็นเก้าอี้เหมือนกันเปียบเลยนะฮะสีเดียวกันทุกอย่างเหมือนกันดีไซน์เหมือนกันหมดเลย
ค่ะ อืมอืมมันก็เหมือนเป็นเซตของมัน
ซึ่งบังเอิญมี 2ตัว
ค่ะ
ครับแล้วก็บังเอิญตัวนั้นเนี่ยมันเปิดเลือดแล้วก็อยู่ที่วัดฮะ
อ๋อเอาไปบริจาควัด
ก็ ใช่ฮะพี่ห้างทองก็จะนั่งตรงเนี้ยครับนั่งตรงเนี้ย
อืม
ครับแล้วผมก็นั่งคุยกับพี่ห้างทองตรงเนี้ยตั้งแต่5
ค่ะ
ทุ่มถึงตี 3:30นะฮะ
ค่ะ
ครับ
อืม แล้วก็มารู้ข่าวอีกทีตอน
ก็หลังจากที่ผมลุกขึ้นไปชงเนสวิต้าเพียงไม่กี่นาทีกลับเข้ามา
อืม อืม
ก็ได้ขณะนั้นได้ที่ขณะที่ชงก็ได้ยินเสียงปั้งแต่มันเสียงมันคล้ายๆประทัดนะฮะ
อืม
เราเพราะว่าห้องบ้านที่นี่ผนังแต่ละห้องเนี่ยมันหนามาก
หนาใช่ไหมคะไม่ได้ยินเสียง
นะฮะ ก็แล้วก็เราก็คุ้นเคยกับเสียงที่ข้างหน้าถนนเนี่ยมันเป็นถนน พหลโยธินกลางคืนดึกๆจะมีรถใหญ่ออกไปแล้วก็จะมียางระเบิดเสียงอย่างเงี้ยนะฮะคุ้นเคยมากแล้วโรงเจก็อยู่ตรงนี้ก็เข้าจุดประทัดกันเป็นประจำ
อ๋อรถเยอะ อืมอืม อ๋อ
นะฮะเนี่ยฮะ
ค่ะแล้วตอนนั้นชงกาแฟชงเนสวีต้าห้องนี้
ไปชงห้องนู้นฮะ
ห้องนู้น
ซึ่งห่างจากตรงนี้ไปประมาณเกือบ30
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
เมตรนะฮะ
ค่ะแล้วเดินเข้ามาปุ๊บสภาพคุณพี่เป็นยังไงคะพี่ห้างทอง
ครับ ก็เนี่ยฮะก็นอนหงายอย่างเงี้ยแล้วก็เลือดไหลตกกระทบพื้นเนี่ยดังแรงมากเลยดังเป็น
อืม
ก๊อกเหมือนกับเราเปิดน้ำ
ค่ะ
แล้วน้ำกระทบพื้นอย่างเงี้ยฮะ
อืมตอนนั้นช็อกไหม
โอ้โหมันใครไม่อยู่ในสภาพผมตกใจผม เห็นอย่างนั้นผมกระโดดวิ่งปลุก อาจารย์มาริกาปลุกทุกคนในบ้านนะฮะ
อืม
ปลุกให้เรียกบอกตะโกนก็ตะโกนอยู่แค่นั้นบอกให้แจ้งตำรวจเรียกรถพยาบาลเรียกรถพยาบาลแจ้งตำรวจนะฮะตะโกนได้อยู่แค่นั้นฮะวิ่งขึ้นวิ่งลง
ค่ะ แต่ยังไม่ได้จับตัวพี่ห้างทองใช่ไหมคะ
โอ้โหมันตกใจจนไม่รู้จะทำอะไรไม่ถูกอะฮะตอนนั้นเนี่ยได้แต่นึกได้อย่างเดียวว่าต้องหาคนมาช่วยเราซิว่าจะทำยังไงดีอย่างเงี้ยนะฮะ
อืมอืม อืม
แล้วก็แป๊บเดียวฮะไม่นาน ไม่น่าประมาณไม่เกิน10 นาทีฮะตำรวจก็มาถึงละ
อืม อืม
เพราะว่าโรงพักบางเขนอยู่แค่ห่างจากนี้2 กิโลครึ่ง
ค่ะก็ใกล้ๆแล้วพรมนี้คะอันนี้เปลี่ยนใหม่หรือยังคะ
พรมผืนที่หมอพรทิพย์ก็เอาไปตรวจด้วยนะฮะแล้วผมก็มอบให้ไว้ที่โรงพักอะไรนี่ตอนนี้รู้สึกจะอยู่ที่ห้องพระอ๋อผืนนี้
อ๋อผืนนี้ซักแล้วอยู่ผืนนี้
ใช่ใช่ ฮะใช่แล้วตอนที่หมอพรทิพย์เข้ามาตรวจปี46เนี่ยไอ้พรมนี้มันก็ซักไปตั้งไม่รู้กี่ครั้งนะฮะ
ค่ะ อ๋อยังจะมาตรวจ
ครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาก็อยากได้อะไรก็เก้าอี้พวกนี้เขาก็ขนไปหมดนะฮะ
อืม
จะเอาขอความร่วมมืออะไรผมก็ไปหมดเรียกผมไปเจอตี
อืม
3ผมก็ไป
ค่ะ
สาเหตุที่เรียกไปเจอตี 3ก็บอกว่าปิดนักข่าวไม่อยากให้นักข่าวรู้ แล้วก็ขอร้องผมอย่างโกศินทร์เนี่ยขอร้องว่าไม่ให้เปิดเผยว่าเขาเป็นเพื่อนผมเพราะเราเรียนกันมาตั้งแต่ป.4 อะฮะ
ใครจะไม่รู้อย่างนั้นอะใช่ไหม
<laughs>
แปลกๆแล้วก็มีปรับเปลี่ยนตรงไหนอีกไหมคะตั้งแต่
ครับ ก็ไม่มีฮะนอกนั้นนี่อยู่สภาพเดิมหมดโต๊ะตัวนี้ก็ตอนช่วงนั้นผมใช้ตรงนี้แยะมากเขียนหนังสือ
อืม อืม อืม
นะครับเขียนหนังสือแล้วก็ผมก็นอนตรงนี้ฮะเขียนหนังสือเรื่องเขาว่าผมฆ่าพี่ห้างทองเนี่ย
เขียนตรงนี้อีก
เขียนตรงนี้ฮะ
อ๋อค่ะ
เนี่ยครับ
แล้วเวลาคุณนพดลเดินเข้าห้องนี้มาความรู้สึกเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะตอนแรก
ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรทุกคนก็ถามผมคำนี้ฮะว่าผมกลัวไหมผมอะไรไหมผมก็บอกว่า
ๆอืม
ผมไม่รู้ว่าผมจะกลัวพี่ห้างทองทำไมเขาเป็นพี่ชายผมอันดับหนึ่งเลยสองเป็นเราเนี่ยมีอายุที่ไล่เลี่ยกัน
อืม
เราเติบโตมาด้วยกันเรียนก็เซนต์จอห์นด้วยกันไปอยู่ที่เท็กซัสเราก็ไปอยู่ด้วยกัน
อืม อืมก็สนิทกันมาก
นะฮะ เราคือผมว่าเป็นธรรมชาตินะถ้า ครอบครัวใหญ่ที่มีลูกถึง10คนเนี่ยคนโตกับคนสุดท้องเนี่ยอาจจะ มันจะสนิทสนมแต่ว่าก็คงจะไม่เหมือนกับเพียงทองอย่างตอนเด็กๆเราเล่นกันเนี่ยใส่นวมต่อยมวยกันอะไรอย่างเงี้ย
ห่างกัน อืมอืมเพราะว่าไล่ๆกันด้วยอายุใช่ไหมอืม
ใช่ไหมฮะ มันไล่กันอย่างเงี้ยฮะครับ
ก็ไม่ได้ห่วงไม่ได้กลัวไม่ได้
ไม่กลัวผมยังบอกเลยเพียงทองทำไมถึงคิดอย่างนั้นมีอะไรก็มาคุยกันมาบอกกันก็ยังนั่นอย่างนี้เสมอ
อืม ค่ะ
นะแต่ท้ายสุดเนี่ยผมก็เชื่อว่าวิญญาณเพียงทองแรงนะ ท่านอยู่จนกระทั่งสามารถทำความจริงให้ปรากฏนะ
แรงยังไงคะ อ๋อ11 ปีแล้ว
ใช
อ๋อ่
นะฮะ
แหมเรานึกว่าแรงแบบมาปรากฏอะไรแปลกๆให้เห็น
ก็บอกแล้วว่าศพพี่ห้างทองก็โกหกไม่เป็นโกหกไม่ได้ใช่ไหมฮะ
อืมค่ะ
แล้วก็ท่านก็อยู่จนกระทั่งทำความจริงให้ปรากฏแล้วก็ให้สาธารณะได้รู้ว่าใครไปทำปู้ยี่ปู้ยำกับท่านบ้าง
อืม
นะครับ
ค่ะ
ฮะ
อืม เดี๋ยวต้องดีน้ำตาคลออีก <laughs> มามุมนี้ดีกว่าค่ะเพราะเราอันนี้คือเป็นห้องประวัติศาสตร์เนาะต้องเรียกอย่างนั้น
<laughs> ครับ ฮะ
ใครไปใครมาก็คงอยากเห็นตรงเนี้ยจุดเนี้ยเนาะ ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะที่เล่นดนตรีเพราะๆหลังจากห่างหายไปถึง40ปีเต็มแล้วยังเพราะอยู่นะคะ
ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
อาจจะเป็นเพราะว่ามรสุมชีวิตได้ผ่านพ้นไปแล้ว
ใช่ฮะ
คิดว่าต่อไปคุณนพดลคงได้หยิบกีตาร์ตัวอื่นได้เล่นบ้าง
ใช่ครับ
นะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากจริงๆที่พาชมบ้านแล้วก็มาเห็นแง่มุมชีวิตที่น่าสนใจจริงๆค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณน้องดีมค่ะวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปด้วยนะคะ
ฮะ ขอบคุณครับ <chuckles> ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับผม
ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ